สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับพี่น้องมีแนวมาเว้ามีแนวมาคุยกับพี่น้องอีกแล้วครับเป็นจังไดไปหาอีหลาน้อยหลังหานหลังเวทีอยู่ศรีสะเกษมื้อนี้ครับรายงานสดๆจากช่องพอการชัยน้ำตาไหลเทิงไห้เทิงกอดลูกสาวพี่น้องเกิดหยังขึ้นกับคุณแม่คนนี้ครับอืมเทิงกอดเทิงไห้มีน้ำตาเกิดขึ้นแล้วก่อนสิคุยกันครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี แฟนคลับพ่อโจ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เขามาติดตามเขามาเบิงให้บ่าวอดุลเนาะพี่น้องเนาะช่องน้อยๆค่อยไล่ไปครับพี่น้องครับมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ทางศรีสะเกษพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนกะอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจเด้อครับเด้อมื้อนี้ยังทันครับเบิดมื้อยังกังเว้นมื้อนี้พอโจพอนนท์บุกบ้านอุ๋งอิ๋งครับไปสิ่งไปแดนไปสิ่งนะครับแว่นนะครับไปแว่นรถอยู่หน้าบ้านหลังจากนั้นอีหลาน้อยก็เดินทางมางานอยู่ที่อำเภอในศรีสะเกษนั่นแหละครับพี่น้องบ่าวดุลไปเห็นนะครับบรรยากาศนี่รายงานโดยช่องพอการชัยลำเพิ่น Official พี่น้องครับเกิดเหตุแล้วครับเกิดน้ำตาเกิดขึ้นแล้วพอการชัยติดตามทายอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหลังหานหลังเวทีครับบ่าวดุลเอามาเว้ากับพี่กับน้องเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจเป็นน้ำตาแห่งความดีใจปลาบปลื้มใจพี่น้องครับเพิ่นได้มาเห็นลูกสาวได้มากอดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้มาใกล้ชิดอืมคุณแม่เพิ่นเว้าคำนึงขึ้นมาบอกว่าได้มาเฮ็ดนำทำตามกับที่ได้เอ่ยว่าจาไว้แล้วว่าซั่นเรื่องหยังล่ะพี่น้องเฮามาเว้ากันในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวดุลกะดีใจนำคุณแม่เพิ่นครับบอกว่าเพิ่นประสบความสำเร็จคุณแม่คนนี้ครับเดินทางมาจากออสเตรเลียพี่น้องซึ่งเดินทางข้ามประเทศมาเลยนะครับตลอดระยะเวลาที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศพี่น้องครับเพิ่นก็ติดตามลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือไทเฮาโจข่อยนี่ล่ะครับติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อยมาเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะจากนั้นเพิ่นก็ inbox message เข้ามาหาพ่อเอกแน่เอ่อหาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแน่ครับเพื่อโอนมาไล่มาให้นะครับโอนมาโอนมาไล่มาให้ก็เป็นถือว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็นพลังเงียบอีกคนหนึ่งพี่น้องอืมบัดนี้เพิ่นเดินทางกลับมาประเทศไทยพี่น้องครับมากับแฟนเพิ่นนั่นล่ะแฟนเพิ่นเป็นฝรั่งครับเออลีมามาอยู่ประเทศไทยสิมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยว่าซั่นมาฮอดมาถึงแล้วเพิ่นก็เลยตั้งใจนะครับตั้งใจว่านะครับถ้าขายที่ได้นะครับถ้าขายที่ได้สิเอามาไล่มาให้ลูกสาวอีกว่าซั่นเพิ่นบอกให้ฟังว่า บ่กี่มื้อครับพี่น้องสามารถขายทีได้โอ้ยขนลุกพี่น้องครับอืมเพิ่นนึกถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับขอไปยังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ประสบความสำเร็จดังที่เพิ่นคิดไว้ตามที่เพิ่นหวังไว้พี่น้องครับเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดตามที่เพิ่นเว้าครับมาหาอีหลาน้อยหลังฮ้านหลังเวทีก็เลยเป็นเหตุการณ์น้ำตาแห่งความปลาบปลื้มใจนี่แหละครับคุณแม่คนนี้เนาะโดยความหักความแพงครับ มาหอดหลังฮ้านหลังเวทีมาหาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้กอดได้จับมือนะครับจับมือโศกมือหมานอีหลาน้อย ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เฮาเห็นอยู่ตลอดเวลานั่นล่ะนะครับก็แตกต่างกันในสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับก็สิได้เห็นก็สิได้เบิ่งนะครับ หลังจากนั้นครับคุณแม่ก็ได้เล่าให้ฟังว่าช่วงระยะเวลาที่เพิ่นอยู่ทาง ต่างประเทศพี่น้องครับอยู่ทางไกลเพิ่นก็ได้ติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับอืมซึ่ง เอ่อได้เห็นนะครับและก็ได้ระลึกถึงบางครั้งนะครับอยู่ทางต่างประเทศสิขายรถจังซี่หรือว่าสิเฮ็ดอีหยังจังซี่ครับก็ระลึกก็คิดถึงลูกสาวเนาะเอ่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งลูกหลาเอ้ยจังซั่นจังซี่ครับปรากฏว่าเพิ่นประสบความสำเร็จครับ เพิ่นก็มีการโอนมาลัยมาให้อีหลาน้อยอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือช่วงที่อยู่ทางต่างประเทศครับ นี่แหละครับคืออีกหนึ่งความสำเร็จ ที่อีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคนที่สำเร็จจากอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ เอ่อ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะนะครับไผบ่เชื่อก็บ่บ่บ่เกิดกับตัวเองคือจังบ่คำมอดกับเอ่อพอนี่ก่อนหน่อยนั่นแหละครับที่เพิ่นเกิดขึ้นกับเจ้าของนะครับนี่เป็นคลิปที่สองครับที่ผู้การใช้รายงานก็คือเกิดขึ้นกับแม่ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นมาฮอดมาถึงอีหลาน้อยหลังฮ้านหลังเวทีครับย่างเข้ามาหลังเวทีคนเดียวเลยเด้อครับพี่น้องย่างเข้ามาคนเดียวเลย ผู้ใดอยากเห็นภาพบรรยากาศนี่นะครับกลับไปเบิ่งอยู่ในช่องพ่อการชัยลำเพลิน Official เนาะเพิ่นก็เอาลงให้เบิ่งพี่น้องครับเห็นแล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจและก็เป็นภาพที่เอ่อเฮ็ดให้บางคนก็สิน้ำตาไหลนำครับบ่แม่นน้ำตาแห่งความเสียใจเด้พี่น้องน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มใจดีใจครับเพิ่นดีใจที่ได้มาจับมือลูกสาวมาหาลูกสาวพ่อกันชัยเพิ่นก็ถามว่าคุณแม่สิกลับไปมื้อใดล่ะว่าซั่นเพิ่นบอกว่าบ่ได้กลับไปแล้วเพิ่นมาอยู่เมืองไทยเลยว่าซั่น อืม มาฮอดมาถึงเมืองไทยก็เลยอยากมาหาลูกสาวว่าซั่นเด้เพิ่นก็เอามาไล่มาให้อีหลาน้อยนะครับอีหลาน้อยก็สิเฮ็ดมาไล่ของข้อเฮงๆมันๆปังๆเนาะด้วยความฮักครับนี่คือด้วยด้วยความฮักมาผู้เดียวพร้อมครับแต่พอกันใช่ถามว่ามากับไผล่ะว่าซั่นมากับฝรั่งนั่นละแต่ฝรั่งเพิ่นยืนถ่ายอยู่ทางนอกว่าซั่น เออเพิ่นเพิ่นประกาศเข้ามาหลังฮ้านครับอันนี้คุณแม่เพิ่นตั้งใจมาเลยมาหาลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพอพอการใช้เพิ่นก็ลงในช่อง การชัยลำเพลิน Official หลายๆช่องครับเพิ่นก็นำทายอยู่ช่องพนุ่นกับทายครับพี่น้องลองไปเบิ่งคลิปนี้ด้วยครับอยู่ที่ว่าผู้ใดสิลงก่อนลงหลังแต่พอการชัยแล้วลงมาแล้วครับน้ำตาไหลเลยนะครับเมื่อเจออุ๋งอิ๋งนะครับแทบช็อกแทบช็อกเพิ่นว่าเเกิดเกิดเห็นเหตุการณ์ยังขึ้นเป็นยังขึ้นน้ำตาไหลน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มใจพี่น้องเอ่อพี่คุณแม่ เอฟ ซี นะครับเพิ่นมาหาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพิ่นประสบความสำเร็จครับด้วยความที่เพิ่นได้ลั่นวาจาไว้ได้เว้าไว้ว่าซั่นเถาะทางบ้านเฮาเนาะได้เว้าไว้เพิ่นก็เฮ็ดตามคำสัจจวาจาเอาให้คุณแม่นะครับโยโย่ให้ปังปังดังๆให้ปังปังนะครับรวยๆไปกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ล่ะคนจริงนะครับพูดจริงทำจริงคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็สิตามมาคือจังคุณแม่คนนี้ล่ะครับประสบความสำเร็จแล้วก็ยังถือสัจจะวาจาของเจ้าของครับว่าสิมาหาอีหลาน้อยครับก่อนกลับครับคุณแม่เพิ่นก็ขอจับมือโศกมือหมานอีหลาน้อยนะครับแม่ขอจับแน่นะครับหลังจากที่เพิ่นได้จับแล้วเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยโล่งแล้วบาดเนี่ยว่าซั่นโล่งแล้วครับได้เฮ็ดตามเฮ็ดนำทำตามที่ได้บอกไว้ว่าซั่น อาดนี่ล่ะครับเนาะพี่น้องเนาะเอามือแรงครับพี่น้องทางศรีสะเกษนะครับไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปให้กำลังใจลูกสาวให้กำลังใจกำลังใจพ่อโจให้กำลังใจสาวน้อยนะครับที่อยู่หลังหันหลังเวทีแล้วก็ด้านหน้าเวทีมวลเสด็จคือเก่านั่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเข้าไปให้กำลังใจไปสนับสนุนวงที่เฮาฮักคนที่เฮาฮักครับพี่น้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิมีโชว์หยังที่สำคัญคือ Dance อุ๋งอิ๋งสิโชว์หยังมือนี้ก็ลองไปติดตามไปเบิ่งครับและก็สุดท้ายนี่ก็ดีใจกับคุณแม่เด้อนะครับที่เอามาไล่มาให้อีหลาน้อยหลังห่านด้วยด้วยความดีใจนะครับเพิ่นโผกอดเขากอดลูกสาวพร้อมกับน้ำตาไหลนะครับน้ำตาไหลจนสะอื้นแล้วก็ได้เราดีใจครับได้กอดอีหลาน้อยได้อยู่ใกล้และก็ได้เฮ็ดนำทำตามสิ่งที่เว้าไว้ครับพี่น้องครับนี่ละเนาะนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็คือขวัญกำลังใจของทุกๆคนครับเพิ่นได้กลับมาจากต่างประเทศบ่ได้เดินทางไปแล้วบัดนี้สิอยู่บ้านแล้วว่าซั่นเอาก็ให้นะครับกิจการรุ่งเรืองเด้อคุณแม่เด้อเฮ็ดหยังก็ได้นะครับดีใจนำลูกสาวครับเกิดน้ำตาแต่บ่แม่นน้ำตาแห่งความเสียใจเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มยินดีและก็ดีใจที่ได้มากอดได้มาไก่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวอดุลเอาขึ้นมาเว้านำพี่น้ำน้องส่ำนี้ก่อนเนาะขอบคุณทุกการติดตามเบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ